คุณพันอาจเชียงใหม่เนี่ย แต่กระแสก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ครับ คือภาคเหนือต้องยอมรับว่าถ้าพรรคประชาชนพรรคส้มชนะเนี่ย คุณทักษิณจะเอาหน้าไว้ไหน นี่ขนาดนโยบายทุกอย่างพยายามช่วยเหนือเต็มที่เรื่องฝุ่นเรื่องฝุ่นพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นบ้านของคุณทักษิณพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยไม่อย่างนั้นคุณทักษิณคงจะไม่นะครับไปปราศัยซ้ำรอบสอง
นี่ก็ไปปิดเวทีวันที่30
ใช่ครับ คือคุณทักษิณต้องถ้าไปขนาดนี้ต้องประเมินแล้ว เดอะแบกของพรรคเนี่ยต้องประเมินแล้วว่าเสียหน้าไม่ได้ และต้องประเมินแล้วว่าต้องชนะเท่านั้น
ครับ
ซึ่งเสียดายนะเสียดายอย่างที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์มาเยอะว่าจริงๆแล้วถ้าอยากจะสู้จริงๆนะ อดีตผู้สมัครนะครับก่อนหน้านี้นะครับ
คุณกุ้ง
คุณกุ้ง
เขาบอกถ้าคุณกุ้งเนี่ยมันจะมีความแหมเข้มข้นเดือดกว่านี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะฉะนั้นหมายความว่าภาคเหนือเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยก็อาจจะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ครับเพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ พื้นที่ภาคเหนือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เนื่องจากถามว่า 17 ปีที่พรรคนะครับที่คุณทักษิณได้อยู่เมืองไทยเนี่ยพื้นที่อำนาจทางการเมืองคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยมันถดถอยมันโดนแย่งชิงไปจากสีน้ำเงินและสีส้มไปเยอะ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้พื้นที่เหล่านี้กลับมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นปั๊บนะมันจะโดนยึดครองไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการยึดครองแบบเงียบๆของพรรคสีน้ำเงิน
ครับ
อันนี้น่าสนใจมากคือหลายๆคนมองว่าตอนนี้พรรคเป็นการสู้กันระหว่างพรรค ส้มกับพรรคแดงนะ
ครับ
แต่ผมกลับมองว่าไม่ใช่นะมันกลายลึกๆผมเนี่ยมองว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่าง พรรคแดงกับสีน้ำเงินซ่อนรูป